สวัสดีครับ JokerBella นะครับ เกิดอาการแบบอยากจะร้องเพลงให้ follower ฟังเนาะอยู่ดีๆเกิดอาการรู้สึกแบบนี้ รู้สึกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้าทวิตเลย แล้วก็แบบไม่ค่อยได้ตอบ mention ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่รู้ว่าคิดถึงกันหรือเปล่า แต่ว่าผมคิดถึง follower ทุกคนนะครับ ไปฟังเพลงกันดีกว่า เนาะ อยากรู้จัก อยากให้เธอรู้จัก อยากเป็นคนรักเธอ อยากให้เธอได้หันมอง แบบว่าฉันคนธรรมดาไม่ใจร้าย เธอลองได้คบจะดูแลเธออย่างดี ความรู้สึกเธอคือคนพิเศษ อยากให้ลองรักดู อยากให้รู้ว่ารักเป็น ก็เลยลองมาเป็นทำนองชาดีดา ถ้าได้เป็นแฟนจะดูแลเธออย่างดี เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัว เธอคงต้องใจอ่อน ถ้างั้นฉันถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามาได้ไหม ขยับมาใกล้กัน ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุข เธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ รัก follower ทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับผม